สวัสดีครับกับช่องของสุดเดชนะฮะวันนี้ก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่าที่ผมเล่น เอ่อ วี เอส ที นะก็คือว่าเสียงเอฟเฟกในคอมพิวเตอร์นี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้ก็คือ เอาแบบมือใหม่เลยนะฮะหลายท่านก็มีสอบถามเข้ามาแล้วว่าต้องใช้อะไร เอาเน้นๆ เอาแบบรายละเอียด เลยนะ จริงๆแล้วมามาดูกัน ถ้าบอกว่าจะใช้อะไรบ้างนะฮะ อย่างที่ผมตอบไปก็ หลายๆท่านก็มีถามเข้ามาว่าใช้อันนี้ได้ไหมอันนู้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนั้นได้ไหมประมาณนั้นนะฮะวันนี้ก็จะทำคลิปเพื่อจะให้เป็นเห็นภาพไปเลยแล้วกันนะทีเดียวโอเคครับมา โอเคครับ อย่างเดียวเลยฮะที่ต้องมีก็คือ Audio Interface นั่นเองนะฮะสำหรับ Audio Interface ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แล้วก็มีหลายแบบนะฮะหลาย ๆ ท่านก็อาจจะ บอกว่าผมงบน้อย ผมอยากได้อุปกรณ์ที่มันแบบประหยัดหน่อย ก็ สำหรับน้องๆก็ บอกเลยนะฮะผมก็ ยืนยันนะฮะว่าต้องใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนิดนึงเนาะสำหรับ Audio Interface มันจะได้ใช้งานได้แบบว่าไม่ต้องมากังวลเรื่องปัญหาเรื่องเสียงหน่วงนู่นนี่นั่นประมาณนั้นฮะเพราะหลาย ๆ ท่านซื้อมาแล้วอ่ะมันเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเนาะจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ทำให้แบบมีปัญหาเวลาเราเล่น วี เอส ที ในคอมพิวเตอร์ วี เอส ที คือเอฟเฟกเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวผมเปิดในคอมให้เห็นเลยแล้วกันนะมันมีอะไรมากมายเลย มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะฮะมี Guitar Rig อย่างนี้นะฮะ Guitar Rig Bias หรือว่า ที เอช ยู หรือว่า พวก Neural ดี เอส พี หรือว่า Amplitube อะไรต่างๆนะฮะ แต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดของเสียง เนื่องจาก เวลาเขาต้องการที่จะ จำลองเสียงให้มันเหมือนมากที่สุด มันก็จำเป็นต้องใช้แบบ sample rate อย่างที่บอกว่า sample rate คืออะไรนะฮะ คือความละเอียดของเสียงคือความถี่เสียงมันต้อง match กันนะฮะ อย่างเช่น sound card ทำไม sound card ในคอมพิวเตอร์ปกตินะฮะเหมือน sound card ปกติเนี่ยที่เราเปิดดูหนังฟังเพลงอ่ะมันถึงไม่สามารถที่จะ เล่นพวกนี้ได้แล้วก็smooth แล้วก็มีเสียงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ติดไม่ขัดนะประมาณนั้นนะเพราะว่า ในคอมพิวเตอร์ onboard เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อการบันทึกเสียงนั่นเองนะฮะสำหรับพวกซอฟต์แวร์ที่เป็น วี เอส ที เนี่ยเขาต้องการที่จะให้เราไปบันทึกเสียง มันก็เลยต้องมีรายละเอียดของเสียงมันเยอะมาก อย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเราแปลงไฟล์ปกติไฟล์เสียงเนี่ยให้มันเป็นไฟล์ wave ไฟล์ wave คือไฟล์แบบคลื่นที่มันใหญ่ที่สุด ก็ ต้องใช้การ buffer สูงประมาณนะฮะ คือ buffer ทำให้ รายละเอียดของเสียงอ่ะมันมีมากมายนะฮะที่จะทำให้เสียงมันคมชัดแล้วก็สมจริงที่สุดประมาณนั้นเอง นะฮะมันก็เลยทำให้แบบพวก audio interface ต่างๆอ่ะมันไม่สามารถทำได้ทุกตัวนะต้องบอกว่าอย่างนั้นบางตัวมันเองที่น้องๆบอกถามสอบถามมาว่าบอกว่าผมจะใช้รุ่น วี แปดร้อย อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะหรือว่ารุ่นนั้นที่เป็นของจีนนู่นนี่นั่น ได้ไหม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 คือ ผมบอกเลยว่าผมตอบคำถามไม่ไม่ทราบได้หมดว่าผมไม่มีอุปกรณ์เหล่านั้นนะแต่ว่าหลายๆท่านที่ มี คือสอบถามเข้ามาส่วนส่วนใหญ่ก็ล้วนจะมีปัญหาเรื่องเสียงหน่วงเสียงค้างเปิดไม่ได้เสียงวีดเสียงหอนเสียงนู่นเสียงนี่มากมายนะฮะเนื่องอันเนื่องมาจาก Audio Interface นั่นเองนะฮะ ผมขอเลยแล้วกันถ้าบอกว่า จะเล่นพวกนี้ เนื่องจากเราต้องใช้ความละเอียดเสียงสูง สำหรับเขาทำมาเพื่องานบันทึกเสียงเนาะมันก็ต้องใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับการบันทึกเสียงที่ ไว้ใจได้อย่างหนึ่งอย่างผมใช้ ยู อาร์ สองสี่ ซี นี้ไม่มีเคยมีปัญหานะฮะสามสิบสองบิตหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ตัวนี้ เป็นรุ่น ยู อาร์ สองสี่ ซี มันของ Cyber ก็คือของ Yamaha ไม่มีปัญหาตัวนี้เล่นได้ทุกอย่างนะฮะสามารถเล่นได้ทุกอย่างราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะอ่ามันก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามเวลามันก็จะมีหลายรุ่นที่สามารถเทียบเคียงใกล้เคียงได้ สี่พัน ห้าพัน เหมือนเป็นพวก Scarlett พวกอะไรประมาณนี้เขาก็ใช้งานได้นะแต่ว่าต้องบอกเรื่องเกี่ยวกับความละเอียดของเสียงเกี่ยวกับ ความต้องการของผู้ใช้งานก่อนนะฮะถ้าบอกว่าเราต้องการจะใช้งานจริงๆอัดเสียงจริงๆไม่ได้ว่าว่าเอามาเล่นแบบเออผมอยากจะลองดูเฉยๆโดยที่จะซื้ออุปกรณ์มาลองดูก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าบอกว่าเน้นราคาถูกมันก็จะมีปัญหานั่นเอง <laughs> ประมาณนะฮะผมก็อยากจะให้สามารถใช้งานได้กับทุกคนก็เลยบอกไว้ว่า เอาที่มันคุณภาพสูงไว้ก่อนนะฮะโดยที่ราคาขอให้แบบเป็น ห้าพัน บวกอะประมาณนั้นอะ อันนี้มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะฮะ กล้อง <laughs> เอาสัก ห้าพัน บวกนะ ห้าพัน บวกมันก็จะทำให้เราสามารถเล่นได้เออผมจะลองต่อให้ดูแล้วกันนะฮะอันนี้ เล่นกับกีตาร์สดๆคือมันมีแค่นี้เองนะฮะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็ขอให้ เอ่อคอมพิวเตอร์สเปคประมาณเล่นเกมได้นะเอาเล่นเกมแบบเกมแบบ พี ซี ไม่แบบว่าไม่ช้าเกินไปแบบสเปครุ่นเก่าๆก็อาจจะ พอเปิดแล้วมันจะหน่วงมันจะช้าแล้วควรจะมี วี จี เอ card ในตัวมันเพราะว่าพวกนี้มันก็คือการแสดงผลเหมือนกันนะฮะ ตัวตัวเอ วี เอส ที ต่างๆมันคือมีการแสดงผลของภาพนู่นนี่นั่นมันก็ต้องยังต้องใช้ วี จี เอ card อยู่ดีเพื่อในการแสดงผลถ้าบอกว่ารุ่นเก่าๆมากๆพอมาเปิดแล้วมันหน่วงนู่นนี่นั่นมันช้าไปหมดนะฮะมันก็เลยทำให้แบบ มันไม่รู้จากสาเหตุไหนกันแน่ จาก Audio Interface หรือว่าจาก คอมพิวเตอร์นะ ผมก็ว่าส่วนหนึ่งก็อัปเกรดให้มันแบบสูงขึ้นนิดนึงอ่ะ ผมลองเล่นให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็คือเสียบกีตาร์เข้าไปเฉยๆเลยนะฮะ เข้าไปใน Audio Interface คือช่องเดียวเลยแบบนี้ เราจะเลือกช่องไหนก็ได้แล้วแต่เรานะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดไปอย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพทีเดียว อ่าจะเล่นออกลำโพงไปนะฮะ แบบนี้เห็นไหมเห็นผมไหม ถ้าปกติเราเล่นเสียงมันก็จะ ไม่มี ติดแล้ว อ่ะ อ่ะมันจะถือว่าเป็นเสียง dry เสียง clean ทั้งหมด ถ้าเราบอกว่าเราเปิด วี เอส ที ต่างๆเดี๋ยวผมจะลองเลือกกีตาร์ rig ขึ้นมาก็ได้นะบอกเสียงนิดนึง เห็นไหมฮะพอเราเปิดพวกเอฟเฟกต์ขึ้นมา มันก็จะมีเสียงขึ้นมา อย่างนี้ เนื่องจาก Audio Interface มันได้มาตรฐาน มันจะไม่มีปัญหานะฮะเสียบปั๊บติดเลย แล้วก็ไม่มีเสียงหน่วงแน่นอน อันนี้คือผมไม่ได้เซตอะไรเลยนะฮะ มันสามารถเสียบปั๊บติดได้เลยสำหรับ ยู อาร์ สองสี่ ซี นะสำหรับท่านที่มีปัญหาบอกได้เลยว่า Audio Interface เป็นหลักนะฮะ อย่างนี้ไม่มีปัญหา จะเปลี่ยนเสียงยังไงก็แล้วแต่ อย่างนี้ อ่า ได้หมดนะฮะ เสียงมันก็ ไม่มีหน่วงฮะ สามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็เสียงเล่นได้แบบ smooth เหมือนเราเล่นเอฟเฟกต์กีตาร์ปกติทั่วไป อันนี้ กีตาร์ rig ผ่านไป ผมจะลองเปิดเป็น ที เอช ยู นะฮะ ตรงนี้อาจจะต้องเซตค่านิดหนึ่งนะฮะ เพราะเนื่องจากเวลาเราเล่นตัว ที่มันเป็น หลายๆตัวง่ายๆหลายๆตัวพร้อมกันมันจะไม่ได้นะฮะ เราต้องมา set audio เหมือนกัน อ่า อย่างนี้มันมันมันมีแบบ เปิดเราต้องเลือกเป็น audio interface ของเรานะฮะ อ่า อย่างผมมันก็คือ Steinberg สำหรับบางตัวนะ เลือกเป็น Steinberg มันก็จะหายไป เห็นไหมฮะ เสียงมันจะวีดวีดเข้าไป แล้วก็ มันจะไม่หอนไม่จะอะไรไม่ประมาณนั้น อ่า เดี๋ยวลองเลือกเสียงที่เป็นเสียงแตกก็แล้วกัน อันนี้มันจะมีเสียงนี้เยอะนิดนึง แต่ละตัวเสียงมันก็ต่างกันไปนะฮะเราก็ต้องมาปรับแต่งกันพอสมควรเหมือนกันนะฮะประมาณนั้น อ่ะแบบนี้สำหรับ ที เอช ยู ผมปิด ที เอช ยู ไป แต่ว่าปรับแล้วมันก็จะต้องปรับตัวอื่นต่อประมาณนะฮะเดี๋ยวมีอะไรอีกนะฮะ AmpliTube นะแบบนี้ AmpliTube มาเล่นสดๆไปเลย อันนี้ในกรณีที่เราจะเปิดเล่นหลายๆอย่างนะฮะมันก็ ต้องเปลี่ยนการ setting พอสมควรอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลย อุ้ยดังมาก เห็นไหมฮะเสียงมันไม่มีปัญหาเรื่องเสียงหน่วงนะฮะมันสามารถเปลี่ยนมาเล่นใช้งานได้เลยนะฮะ สามารถเซตค่าได้ตามความต้องการเรานะฮะ Audio อันนี้มันยังเป็น Windows Audio อยู่ถ้าผมเปลี่ยน แบบนี้ เป็นให้เป็นเสียง Audio Interface ของเราก็จะไม่มีปัญหาเลยนะฮะเสียงก็จะใช้งานได้เลย ประมาณนี้นะฮะ มีอะไรบ้างอีกผมไม่เซฟ มีอะไรอีกตัวหนึ่งมี Guitar Rig เราเล่นไปแล้ว ที เอช ยู แล้วก็ AmpliTube R มี Dual ดี เอส พี นะฮะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า Standalone สามารถเปิดได้หน้า อันนี้ก็ไม่ต้องเซตอะไรเลยฮะมันขึ้นมาได้เลยนะฮะ ปิดได้เลยนะ โอเค มันยังมีอีกหลายตัวนะที่สามารถที่จะใช้งานได้นะฮะ นี่ ขยายนิดนึงสามารถใช้งานได้อีกเยอะ แต่ถ้าบอร์ด Audio Interface เรา support นะฮะไม่มีปัญหาเราเปิดได้ทุกตัว โดยที่ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะหน่วงมันจะอะไรต้องมาแก้ปัญหานะฮะขอให้ Audio Interface แบบได้มาตรฐานนั่นเอง เราก็จะสามารถเล่นทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะแล้วก็อัดเสียงได้คุณภาพสูงอย่างที่ต้องการนั่นเอง เห็นไหมฮะไม่หน่วงเลยนะฮะมีปัญหาสำหรับท่าน ที่สอบถามเข้ามาก็คือถ้าใช้อะไรบ้างนะถ้ามีกีตาร์แล้วมีกีตาร์สายแจ็ค Audio Interface ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ที่ เอาเป็นว่าผมอยากให้เป็นสเปคเล่นเกมปัจจุบันนะสามารถสามารถเล่นเกมในปัจจุบันไม่ใช่ว่าเอาแบบว่าสเปคคาราโอเกะในสมัยอดีตนะมันก็จะ ความเร็วไม่พอนะฮะในความที่จะมารองรับพวก วี เอส ที รุ่นใหม่ๆแบบนี้นะฮะในคอมพิวเตอร์มันก็จะ มีรายละเอียดเสียงค่อนข้างจะเยอะนะฮะควรจะมี วี จี เอ card ในตัวที่เป็นสเปคเล่นเกมได้เกม พี ซี ได้นะฮะมันก็จะดีกว่านะฮะหมดปัญหาแล้วก็หลักๆเลยคือ Audio Interface เพื่อให้เสียงมันไม่หน่วงเราสามารถเปิดอะไรก็ได้สามารถใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องกังวลนะมันเซตมาให้เราเสร็จเลยนะฮะแบบนี้อย่างผมใช้ ยู อาร์ สอง สี่ ซี ตัวนี้ไม่มีปัญหาสามารถใช้งานได้เลย นะฮะโอเคคิดว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆพี่ๆและน้องๆนะฮะที่มีสอบถามเข้ามาหลายท่านเหมือนกันว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอย่างนี้นะฮะ Audio Interface อย่างเดียว สายแจ็คแล้วก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์เลยคอมพิวเตอร์ ขอให้เป็นสเปคเล่นเกมที่เป็นเกม พี ซี นะย้ำกันอีกทีนะแล้วก็ Audio Interface ขอให้ได้คุณภาพสูงพอสมควรนะฮะเพื่อจะหมดปัญหาเรื่องเสียงหน่วงไม่งั้นก็ มีย้อนกลับมาถามผมหลายๆคนก็บอกว่า ผมแก้ไม่ได้ครับเสียงมันหน่วงเสียงมันจีเสียงมันหอนเสียงมันนู่นมันนี่คือ คือผมก็ไม่เคยใช้ Audio Interface ที่เป็นแบบสไตล์ของจีนนะฮะมันอาจจะปัญหาจุกจิกเยอะแยะมากมายอันนี้ไม่รู้เลยนะ <laughs> อยากให้ได้ ตัวมาตรฐานมันก็จะทำให้ทำงานได้แล้วก็มีความสุขในการเล่นนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ